ทุกคน ฉันตกรถไฟว่ะ ตอนนี้สับสนไปหมด โคตรเคว้งเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันดันปวดท้องหนัก ห้องน้ำบนรถไฟ คนก็เข้ากันเต็มทุกห้อง จังหวะนั้นหน้ามันมืดไงสยิวจนตัวสั่น ฉันก็เลยกระโดดลงจากรถไฟมาเข้าห้องน้ำที่สถานี ใช่ รถไฟออกไปแล้ว นี่ฉันต้องรอรถไฟรอบต่อไปอีก1 ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย ว่าแต่งิ้วรายนี่มันที่ไหนกันวะ ไม่คุ้นเลย เปิดดูใน Google ถึงได้รู้ อ๋อ อยู่อำเภอนครชัยศรี นครปฐมบ้านเรานี่แหละ ฉันเดินสำรวจไปรอบๆสถานีรถไฟจนทั่ว มีชุมชนบ้านไม้เก่า ก็สวยอยู่นะ ถ่ายรูปเล่นน่าจะสวย แต่มาคนเดียวไง หงอยไปดิ ระหว่างที่นั่งมึน งงๆกับชีวิต ก็เหมือนมีเทพบุตรมาโปรด เราเรียกแกว่าลุงใจดี แกเข้ามาทัก แล้วก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม เราก็เลยบอกว่าเราตกรถไฟ เราต้องรอรถรอบถัดไปอ่ะ อีกนานเลย ลุงแกเลยอาสา พาเราไปเที่ยวในชุมชน เพราะวันนี้กลุ่มแม่บ้านเขานัดรวมตัวกันพอดี พอเรามาถึงศาลาประชาคมของหมู่บ้าน มันต้องเรียกแบบนั้นปะวะ ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกัน ที่นี่ก็มีแต่ป้าป้าลุงลุง ไม่มีวัยรุ่นเลยสักคน พอเห็นก็แอบเศร้านะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่น่ากระโดดลงรถไฟมาเลย ลุงใจดีพาเราไปเที่ยวต่อที่สวนลุงแจ๋ ต้นไม้เยอะดี และที่สำคัญขายถูกมากด้วย เสียดายที่มารถไฟ ไม่งั้นคงได้ติดมือกลับไปหลายต้น หลังจากออกจากสวนลุงแจ๋ ก็ไปต่อที่ร้านไก่อบฟางลุงพิน เจ้านี้ไง หม่อมถนัดแดกรีวิว เราก็เลยจัดมา1ตัว ตกเป็นทาสการตลาดแล้วหนึ่ง <laughs> รถไฟใกล้จะมาแล้ว ลุงใจดีแกร้องเตือนบอก ลุงใจดีพาเรามาส่งที่สถานีก่อนเวลา เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวไม่พลาดอีก เรายิ้มแห้ง แล้วก็ขำในใจที่ต้องตกรถไฟเสียเวลา วันนี้มันผิดแผนไปหมด แต่มันก็เป็นความผิดแผนที่อบอุ่นในหัวใจอยู่ไม่น้อย ต้องขอขอบคุณลุงลุงป้าป้าที่ต้อนรับเราดีมาก สอนเราทำอะไรใหม่ๆหลายอย่าง ชวนเรากินนู่นกินนี่จนตัวเกือบแตก ถือว่าเป็นความสุขที่จุกไปทั้งใจและท้อง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูหนู ทำให้วันแย่ๆของหนูกลายเป็นวันที่น่าจดจำและแสนพิเศษ ขอบคุณทุกรอยยิ้มที่มอบให้ ขอบคุณทุกเสียงหัวเราะที่หัวเราะด้วยความจริงใจ และขอบคุณทุกๆมิตรภาพดีๆ ทั้งหมดที่มอบให้ บางครั้งความสุขมันก็ไม่ได้มาในรูปแบบของการซื้อสิ่งของแพงๆ เที่ยวที่แพงๆเสมอไป แต่ความสุขมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ แค่เราเปิดใจและให้เวลากับคนรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง หรือมิตรภาพในชุมชน ภาพความสุขในวันนี้มันชัดเจนในใจเรามาก ขอบคุณนะ งิ้วราย